ตำนานวัดในพระศาสนา เขาคิดชะกูดญาติโยมศรัทธา มวลมิตรสิทธาพึ่งบารมี ศูนย์รวมจิตใจ ชาวจีนไทยเมืองจันทบุรี คือวัดสันติธรรมคีรีหรือเขาหินโค้งทุกคนเลื่อมใส เขาหินโค้งตระหง่านโบราณการมี คู่บ้านคลองพลูแห่งนี้สามัคคีรวมบุญร่วมใจ หลวงพ่อสดสิริธรรมโมพัฒนาก้าวไกล เทศสอนอาทรห่วงใย ญาติโยมจีนไทยเลื่อมใส ศรัทธา ปู่ฤาษีเขาหินโครงศูนย์รวมจิตใจ โชคลาภเมตตาค้าขายแคล้วคลาดปลอดภัยเลื่อมใสบูชา ปู่ฤาษีดาบส รักษาโรคภัยนานา หลวงพ่อโสดองค์พระเมตตา หมอยาสมุนไพรใจบุญ โอ้ ขอเชิญร่วมงาน เดือนสี่ขอเชิญลูกหลาน ร่วมงานร่วมทานร่วมทุน และกฐินสามัคคี ประเพณีพี่น้องเกื้อกูล ขอเชิญญาติโยมร่วมบุญวัดเขาหินโค้งเมืองจันทบุรี โอ้ ขอเชิญร่วมงาน เดือนสี่ขอเชิญลูกหลาน ร่วมงานร่วมทานร่วมทุน และกฐินสามัคคี ประเพณีพี่น้องเกื้อกูล ขอเชิญญาติโยมร่วมบุญวัดเขาหินโค้งเมืองจันทบุรี ทั่วทุกตำบลทุกคนพึ่งพา กราบไหว้บูชาพึ่งบารมี หลวงปู่ฤาษีเขาหินโค้งเมตตาวัดสันติธรรมคีรีเมืองจันทบุรี มีมานมนาน หลวงปู่ฤาษีเขาหินโค้งเมตตา ข้าราชการพ่อค้าทุกคนยึดมั่น ชาวสวนไรนาถิ่นนี้พึ่งบารมีทั่วกันขอพรบันดาลทั้งจันทบุรี พวงมาลัยมะลิสดบูชา นำมาถวายแก่บน สุขใจมากล้น ทุกคนสมหวังดังใจ หน้าที่การงานสดใส บนบ้านเรื่องใด สมใจทั่วกัน หลวงปู่ฤาษีเขาหินโค้งแห่งนี้ วัดสันติธรรมคีรีพี่น้องยึดมั่น อำเภอเขาคิดชะกูดพี่น้องตำบลคลองพลูรู้กัน หนึ่งในเมืองจันทร์ รู้กัน ทุกคน พวงมาลัยมะลิสดบูชา นำมาถวายแก่บน สุขใจมากล้น ทุกคนสมหวังดังใจ หน้าที่การงานสดใส บนบ้านเรื่องใด สมใจทั่วกัน หลวงปู่ฤาษีเขาหินโค่งแห่งนี้ วัดสันติธรรมคีรีพี่น้องยึดมั่น อำเภอเขาคิชกูฏพี่น้องตำบลคลองพลูรู้กัน หนึ่งในเมืองจันทร์ รู้กัน ทุกคน ขอย้อนกล่าวเล่าขาน ตำนานเนื้อ ก้อง ให้ญาติพี่น้องลูกหลาน ได้ศึกษา หลวงพ่อโสดสิริธรรมโม ที่ผ่านมา ได้สืบทอดศาสนา แห่งอา ราม หลวงพ่อโสดสิริธรรมโม ต้นกำเนิดเกิดตำบลสองพี่ น้องท่าใหม่จันทบุรีอันโยมบิดาชื่อ ทวี และโยมแม่ซึ้งนามสกุล เฉยวิบูลย์อายุสิบหกปีบรรพชาแทนคุณ บิดามารดา ที่วัดทุ่งเบญจา อารามแดนบุญ อำเภอท่าใหม่จันทบุรี เมืองอบอุ่น อยู่ใต้ร่มไทรใบบุญ อบอุ่นใจ ท่านได้ศึกษาด้านพุทธเวท โดยตั้งจิต ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ เกจิใหญ่ กับหลวงพ่อคงสุวรรณโน วัดวังสันพรตก้องไกลเจ้าตำรับสายวิชาเสือหนุมานพระคุณแผนนันนา ท่านร่ำเรียนจบบริบูรณ์เพิ่มพูนบารมี อายุครบยี่สิบปี อุปสมบทต่อมาพระครูพิสารธรรมคุณเป็นพระอุปชาที่วัดทุ่งเบญจา ในครานั้นต่อมาท่านลาสิกขา ต่อมาท่านลาสิกขา รับใช้ชาติสายทางธรรมมิขาด จากองค์ท่าน อายุสามสิบแปดอุปสมบท ต่อจากนั้นที่วัดทุ่งตาอินเขาคิชกูฏ จันทบุรี เวลาล่วงเลยท่านมาปักกรด อยู่ชายเขา คืนลำเนาเริ่มต้นบนแห่งนี้จึงเริ่มสร้างสำนักสงฆ์ ให้เกิดมี สำนักสงฆ์เขาหินโค้งแห่งนี้ ให้มีนามต่อมายกฐานะเป็นวัด สันติธรรมคีรีพัฒนามากมี อันล้นหลามส่งเสริมอบรมธรรมญาติโยมนำทุกยามหลวงพ่อโสดเรื่องนามด้านจิตใจ หลวงพ่อโสดส่งเสริมพระเณรทุกองค์นามเรื่องการศึกษาทุกครายามให้ก้าวไกล ท่านยังสร้างมงคลให้ญาติโยมทั่วแดนไทยได้บูชาสืบไว้ คุ้มภั พานคือพญาเสือแกะที่ทรงคุณ เมตตาค้าขายแคล้วคลาดคงกระพันมากมายในภัยพานและยาสมุนไพรท่านสร้างถ้ำแด่ชาวบ้านให้บรรเทาอาการ อันโรคภัยโชคดีรวยรวยทุกคน คือคำอวยพรทุกอริยบทขั้นตอนมาจากใจ อายุหกสิบปีพรรษายี่สิบสองอันยิ่งใหญ่ สิทธามากมีทั่วไทย หลวงพ่อสด สิริธรรมโม
หลวงพ่อโสดได้สร้างวัตถุมงคล อันมากมีเลิศล้นผู้คนล้วนนำบูชา ผ่านการปลุกเสกเกจิชื่อดังก้องลา มวลญาติโยมศรัทธา นำพาด้วยความเลื่อมใส ทั้งพุทธคุณ เมตตาธรรมาค้าขายโชคชัยมากมี พี่น้องทั่วไทยกราบไหว้บูชาทุกที พึ่งบารมีมงคลของดีเรื่อยมา เรียนเสมาญาติธรรมศรัทธารวมบุญ ร่วมสร้างธรรมคำจุนร่วมทุนสร้างอุโบสถ เป็นเรียนที่ระลึกซื้อที่ดินสร้างโบสถ์หลวงพ่อเจริญพรโปรดผู้มีจิตใจศรัทธา ขอบารมีคุ้มครองญาติมิตรสิทธา นำพารุ่งเรืองกุศลผลบุญ ช่วยค้ำจุนต่อเนื่องกิจการฟูเฟืองเลื่องลือก้าวหน้า
ครับ วันนี้ก็เป็นวัน ไหว้ครูนะครับ ของท่านประโสดแห่งวัดเขาหินโค่ง แล้วก็มีการทอดพระป่าสามัคคี ในวันนี้นะครับพวกผมในนามของคณะกรรมการ จะสร้างวัตถุมงคล และคณะกรรมการวัด ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานมาแสวงบุญกันในวันนี้นะครับ วันนี้ก็มีการครอบครู แล้วก็มีการทอดพระป่า แล้วก็มีการแจกวัตถุมงคล ซึ่งเป็นพระปิดตา ชื่อรุ่นว่าพระปิดตามหานิยมนะครับ ก็มี แจกให้กับทุกๆท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ แล้วก็ข่าวดีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ทางวัดเขาหินโค่ง จะมีการสร้างวัตถุมงคล ซึ่งเป็น พระนาคปกใบมะขาม แล้วก็เหรียญท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเราจะออกในเร็วๆนี้นะครับ ท่านที่สนใจก็ขอให้ติดตามได้ ซึ่งประมาณประมาณเดือนเมษาครับของเราของเราคงจะให้เปิดจองได้ ก็ขอบอกกล่าวข่าวนี้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ติดตาม จองได้ตาม ศูนย์พระเครื่องต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ ขอบคุณมากครับ